ต้นกล้วยหรือที่เราเรียกว่าหยวกกล้วยมีประโยชน์มากๆค่ะ กับผักในกระถางเรานำหยวกกล้วยสับมารองก้นกระถาง หรือนำไปวางไว้หน้ากระถางทำให้กระถางผักของเราชุ่มชื่น โดยเฉพาะฤดูร้อน จะทำให้หน้ากระถางผักไม่ร้อนมาก หรือ ถ้ามีปริมาณมากๆ คลุมหน้ากระถางหมดแล้ว รองก้นกระถางแล้วก็ยังไม่หมด เราก็สามารถนำต้นกล้วยนี้ไปหมักดินได้ เราก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไปคลุกเคล้ากับดินที่เราเตรียมปลูกผัก ก็ผสมปุ๋ยคอกลงไปด้วย ก็จะมีต้นกล้วย มีปุ๋ยคอก มีแกลบ มีขุยมะพร้าว มีกาบมะพร้าวสับ แล้วแต่มีนะคะ ใส่ลงไปคลุกเคล้าลงไป ก็จะเป็นดินปลูกชั้นดี ปลูกผักจะงามมากเลยค่ะ หรือถ้าเราปลูกต้นกล้วยอยู่ที่สวนที่ไร่ที่นานะคะ เวลาเราตัดต้นกล้วยเนี่ย ใบกล้วยต้นกล้วยเราก็วางราบไปกับดินเลย ใช้เป็นวัสดุที่คลุมหน้าดินชั้นเลือดมากนะคะ จะทำให้ดินของเราชุ่มชื่นร่วนซุยแล้วก็อุดมสมบูรณ์ค่ะ นอกจากนี้ต้นกล้วยหยวกกล้วยยังใช้เป็นอาหารสัตว์ได้นะคะ วันนี้ก็จะนำต้นกล้วยหรือที่เราเรียกว่าหยวกกล้วยที่หั่นแล้วมาคลุมหน้ากระถางผัก เพื่อให้กระถางผักชุ่มชื่นค่ะ ฤดูร้อนเรานำหยวกกล้วยมาคลุมหน้ากระถาง ก็จะลดความร้อนให้กระถางผักทำให้หน้ากระถางผักไม่แห้งทำให้ผักชุ่มชื่นค่ะ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดี เวลาเรานำหยวกกล้วยสับนะคะ มาคลุมหน้ากระถางก็เหลือช่องว่างให้ผักหายใจนิดนึงนะคะ ไม่ใช่คลุมซะหนาเตอะเลยนะคะ คลุมแล้วก็มีช่องว่างมีรูให้เราเห็นหน้าดินบ้างนะคะ เพื่อเป็นการระบายอากาศให้หน้ากระถางผักค่ะ มีออกซิเจนผ่านหน้าดินจะทำให้ผักเจริญเติบโตได้ดีขึ้น ผักเคลกระถางนี้แม่มะลิซ้อนได้ เด็ดยอดของผักเคลไปทำให้แตกแขนงออกมาเยอะมากเลยค่ะ เป็นสิบสิบแขนงเลย สำหรับกระถางนี้ยังไม่เด็ดยอดนะคะ ปล่อยไว้ก่อน เพราะว่าต้องการกินใบของผักเคลให้มากที่สุดในแต่ละกระถางค่ะสำหรับผักเคลบางกระถางจะอยู่ในตะข่าย เพราะว่านำมาวางไว้ตั้งแต่ต้นเล็กๆ เพื่อป้องกันนกจิกค่ะ และนี่ก็จะเป็นกระถางหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ก็จะใส่หยวกกล้วยลงไป เนี่ยจะทำให้หน่อไม้ฝรั่งชุ่มชื่น จะได้ต้นโตเร็วๆค่ะ ให้สังเกตการวางหน่อกล้วยนะคะ ตรงลูกศรชี้เป็นช่องว่างของหน้าดินที่จะให้ ออกซิเจนเข้าไปสัมผัสหน้าดินเพื่อเป็นการระบายอากาศ
คลุมหน้ากระถางกระเพราค่ะ กระเพราใบแหว่งโดนน้ำฝนจากชั้นที่สองชายคาหล่นใส่ใบแหว่งไปสองสามใบ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวยกกระถางไปวางไว้ตรง